แชร์เทคนิคลับที่ผมอยากให้เทรดเดอร์ทุกท่านรู้ ถ้าใครไม่อยากประสบความสำเร็จเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยครับ ถ้าเราเทรดแล้วล้างพอร์ตเราลองฝึกจำกัดความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อครั้งดูครับ ถ้าเราเทรดแล้วเราไม่ได้มั่นใจในระบบของตัวเองให้เอาระบบเทรดของตัวเองไปทดสอบกับกราฟย้อนหลังดูครับ แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจในแผนเทรดของตัวเองให้ทำ checklist แบบโค้ชเจมส์ครับ แต่ถ้าคุณไม่มีทุนเทรดให้คุณติดตามเพจโค้ชเจมส์จนกว่าจะเป็นแฟนตัวยง และรอรับเงิน ห้าพัน บาทผมจะแจกทุกสัปดาห์ครับ ถ้าคุณไม่มีเงินเรียนคอร์สแพงๆให้ศึกษาความรู้ราคาแพงฟรีๆหน้าเพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นครับ ถ้าคุณเป็นคนมีทุนน้อยแต่อยากได้พอร์ตใหญ่ให้ใช้ Broker Market for You ครับ เพราะคุณจะได้เครดิตเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณไม่มีระบบเทรดที่สามารถเทรดได้แม่นยำแบบเจ้าตลาดให้ศึกษาความรู้ฟรีจากเพจโค้ชเจมส์ครับ ถ้าคุณเทรดแล้วขาดทุนบ่อย ผมแนะนำให้คุณหยุดเทรดสักสามวัน ถ้าคุณไม่อยากเทรดขาดทุนซ้ำๆใน หนึ่ง วัน ให้คุณตั้งกฎว่าขาดทุน สอง รอบใน หนึ่ง วันให้หยุดเทรดครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีวินัยในการเทรดให้ฝึกทำตามแผนที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกอย่างเคร่งครัดครับ ถ้าคุณไม่มีแรงบันดาลใจในการเทรดให้ลองฝึกหาเป้าหมายที่ชัดเจนให้ตัวเองครับ ถ้าไม่มีเวลาเฝ้ากราฟให้ฝึกเทรดแบบ swing trade ถ้าคุณอยากเป็นคนที่รวยก่อนวัยอันควรให้คุณลงมือทำแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีข้ออ้างครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จให้สร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องและไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆครับ ขอให้คนที่ดูโค้ชเจมส์อยู่ตอนนี้เข้าสู่เส้นทางที่ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ครับ ถ้าเราไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย ครอบครัวที่ร่ำรวยต้องเกิดจากเราสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วพิมพ์ไม่ยอมแพ้ใต้ช่องคอมเมนต์ครับ